เออมามาต่อกันที่เกมดีกว่าลูกพี่นะแจ้ซื้อให้แล้วลูกพี่นะก็เป็นเก้าบาททุนอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทลูกพี่นะจะขาดทุนหรือกำไรนะลูกพี่นะเออมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันก่อนลูกพี่นะกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ เออเดี๋ยวไปที่ bet หนึ่งบาทกันก่อนลูกพี่นะเมื่อเช้าเพิ่งถอนมาครับเออถอนไปถอนหน้าบ้านนั้นถอนหญ้าหรือเปล่า <laughs> มาเดี๋ยวแจ้ไป bet หนึ่งก่อนลูกพี่นะอ่ะตังเข้าลูกพี่นะตังเข้าแล้วตังออกไปแล้วลูกมากกับเออตังออกลูกพี่นะถ้าใครอยากเห็นสลิปลูกพี่นะ add ไลน์ไปได้ลูกนะจิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และขอเข้ากลุ่มได้เลยลูกพี่นะเออไปขอดูสลิปได้เลยลูกนะว่าตังมันเข้าจริงๆลูกพี่นะของแจ้มันของแท้ลูกพี่นะถอนให้ดูกันแบบจ่าๆลูกพี่นะแจ้ไม่สามารถเปิดลิงก์หน้าเว็บให้ดูได้ลูกพี่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันแบนลูกพี่นะ TikTok มันบินนะลูกพี่นะเออก็ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดลูกพี่นะจัดได้จัดลองได้ลองลูกพี่นะมีกำไรแล้วให้ถอนให้วิ่งลูกพี่นะเชื่อแจ้แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนถ้าใครอยากเห็นแจ้ถอนลูกพี่นะเออจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์และขอเข้ากลุ่มกันได้เลยลูกพี่นะเดี๋ยวแจ้ให้ดูสลิปหลังเข้ากลุ่มลูกพี่นะเดี๋ยวแจ้ให้ดูสลิปในกลุ่มลูกพี่นะเออเชื่อแจ้แล้วไม่มีผิดหวังกันแน่นอนลูกพี่นะเออถ้าเกิดลูกพี่สนใจไปไหนสนใจไปเท่าไหร่ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันมาก่อนได้ลูกพี่นะเดี๋ยวแจ้จัดให้ทุก bet จัดให้ทุกไม้ลูกพี่นะเออว่าเป็นในไหลเป็นในจ่ายเป็นในแจก bet ไหนที่มันแตกอะน้องเออเออแล้วมาค่อยไปต่อค่อยไปตามกันดีกว่าลูกพี่นะกับช่วงเวลาดีๆแบบไหนที่ไม่ควรพลาดลูกพี่นะกับแม่สาวทำจ่ายหนักจัดเต็มจริงๆเออ เอออืมพี่ใส่ถ่านกี่ก้อนใส่ถ่านสองก้อนพอน้องนะ <laughs> น้องนะด้วย <laughs> เอออาชาติจริงๆนะไอ้คนคนนี้นะเออมันเล่นนะมันเล่นนะเออเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแจ้บ้านโป่งลูกพี่นะบอกก่อนนะเออ ผมถอนได้ วันละสามเวลาเลยครับเอารวงข้าว <laughs> ถอนวันละสามเวลานะรวงข้าวลูกนะชัดเจนนะ <laughs> เออชอบนะชอบนะลูกพี่นะดอกนี้นะอ่ะมาเดี๋ยวจ้าซื้อให้เลยแล้วกันลูกพี่นะก็ bet หนึ่งบาททุนอยู่ที่ห้าสิบบาทลูกพี่นะเอาจะขาดทุนหรือกำไรนะลูกพี่นะมาลุ้นมาชมมาเชียร์ก่อนลูกพี่นะก็ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดลูกนะแม่สาวทำลูกพี่นะใจหนักเออพี่ไก่แจ้นะเออไอ้น้องหนูมันดื้อนะ <laughs> เออเออเดี๋ยวแจ้แอดไปได้ไหมลูกพี่นะเออถ้าเล่นกับแจ้แบบนี้แจ้เริ่มติดใจลูกพี่นะ <laughs> เออ ค้าขายร่ำรวยนะครับเออขอบคุณมากครับพี่ชายนะ โอ้โหพูดซะขนาดนี้เลยนะยังกับร้านขายของชำเลยนะอ่ามามาจัดต่อกันที่เกมนะถ้าเกิดลูกพี่สนใจไปไหนสนใจไปเท่าไหร่ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันมาก่อนได้ลูกพี่นะอ่าเดี๋ยวจ้าจัดให้ทุก bet จัดให้ทุกไม้ลูกพี่นะเออว่าเป็นในไหลเป็นในจ่ายเป็นในแจกเป็นไหนที่มันแตกกันลูกพี่นะแล้วค่อยไปต่อค่อยไปทำกันดีกว่าลูกพี่นะแต่ว่าช่วง bonus time ลูกนะเออช่วง bonus time แบบนี้ลูกพี่นะวันนี้แจ้มาตามสูตรตามเวลาในกลุ่มเหมือนกันลูกพี่นะแจ้เห็นในกลุ่มเขาแตกกันเยอะลูกพี่นะแจ้เลยมาจัดโชว์สักหน่อยว่าจะแตกมันในกลุ่มหรือเปล่าลูกพี่นะแต่ก็ได้พอสมควรอย่างลูกพี่นะกำไรไปหมื่นกว่าลูกพี่นะเมื่อกี้แจ้ถอนไปแล้วลูกพี่ลูกพี่นะ bet เก้าบาทมาแต่จ้าจัดให้ลูกพี่นะเออไปที่ bet เก้าบาทกันก่อนดีกว่าลูกพี่นะเออเดี๋ยวปั่นล้างหน้าเกลือไปสักสิบหมุนลูกพี่นะเออปั่นล้างหน้าเกลือแป๊บนึงลูกพี่นะเออถ้าอยากเข้ากลุ่มลูกพี่นะจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์ลูกพี่นะสอบถามแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยจ้าเออแล้วแอดมินให้เข้ากลุ่มลูกพี่นะมีกลุ่มให้เข้าลูกพี่นะกลุ่ม bonus time นั้นละเออ กลุ่มอะไรนะลืมแล้วนะ <laughs> เออ กลุ่ม bonus time เนี่ยกลุ่ม lucky all time และ bonus time นะเออไปคงไปเข้ากันได้ลูกพี่นะกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดลูกพี่นะ อ่ะ มา มาต่อดีกว่าลูกพี่นะเล่นที่เดียวกันลูกพี่นะเวลาเดียวกัน เล่นที่เดียวกันโบกเวลา bonus time ลูกนะเออยังไงก็แตกลูกนะเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ลูกนะมีโอกาสแตกให้แน่นอนอะไรวะเนี่ยนี่แจ้บ้านโบกเองลูกนะเมื่อกี้พูดเพี้ยน <laughs> เออลืมเนื้อลูกนะลืมเนื้อนะเออเออมามาต่อกันที่เกมดีกว่าลูกนะแจ้ซื้อให้แล้วลูกนะกับ bet เก้าบาททุนอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทลูกพี่นะจะขาดทุนหรือกำไรนะลูกพี่นะเออมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันก่อนลูกพี่นะกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ที่ไม่ควรพลาดลูกพี่นะกับแม่สาวทำลูกพี่นะจ่ายหนักจัดเต็มจริงๆลูกพี่นะเมื่อกี้แจ้ถอนไปแล้วลูกพี่นะกับหนึ่งหมื่นกว่าบาทเลยนะลูกพี่นะเออจัดได้จัดล่องได้ล่องลูกพี่นะมีกำไรแล้วให้ถอนให้วิ่งลูกพี่นะเชื่อแจ้แล้วไม่มีผิดหวังมั่มกับไปดอกนี้ซัดเต็มข้อเราเต็มแข้งลูกพี่นะเจ็ดสิบบาทมาแล้วเออมั่มกับไปเออพี่วายแบบนี้สวยพี่สวยเคด้วยมั่มกับไปเจ็ดสิบสองบาทสงสัยพี่แกโดนเนื้อเยอะใช่ลูกพี่นะบอกก่อนตอนนี้ถอดเสื้อไหลลูกพี่นะเออบอกก่อนถ้าเปิดกล้องให้ดูได้ลูกพี่นะว่าแจ้ถอดเสื้อไหลตอนนี้นะเออมันดีดก่อนมันดีดเต็มที่ลูกพี่นะเออก่อนพี่ติดก่อนพี่จะดีดพี่เคยติดฟีดก่อนมาก่อนน้องเออบอกก่อนนะเออ เต็มคาราเบลเลยลูกพี่นะตอนนี้นะเออก่อนพี่จะติดฟีด พี่เคยดีดก่อนพี่จะดีดพี่เคยติดฟีดมาก่อนน้อง <laughs> พูดมั่วไปเลยลูกพี่นะมั่งกับไปดอกนี้หนึ่งร้อยกับแปดบาทลูกพี่นะตอนนี้มาแล้วลูกพี่นะยังขาดทุนอยู่สองบาทลูกพี่นะอีกแปดเหลือสี่หมุนคูณสิบแปดดอกแบบนี้แจ้คิดว่าน่าจะมีกำไรให้แน่นอนลูกพี่นะ bet หนึ่งบาทหน่อยสิกันรอสักครู่นะน้องอ้นนะน้องอ้นนะจ๊ะ <laughs> อาจารย์อาจารย์หายลูกพี่นะถ้าเกิดลูกพี่สนใจไปไหนสนใจไปเท่าไหร่ทักทายพูดคุยคอมเมนต์กันมาก่อนได้เลยลูกพี่นะเออเดี๋ยวแจ้จัดให้ทุก bet จัดให้ทุกไม้ลูกพี่นะเออว่าเป็นไหนไรเป็นไหนจ่ายเป็นไหนแจกเป็นไหนที่มันแตกลูกพี่นะแล้วค่อยไปต่อค่อยไปตามกันดีกว่าลูกพี่นะมั่งกับไปดอกนี้มังซีโซซื้อเกเราไงมับกับไปเออสิบเก้าบาทดอกนี้ลูกพี่นะเออมาแล้วลูกพี่นะกำไรมาครึ่งต่อครึ่งลูกพี่นะเลขหมุนสุดท้ายคูณยี่สิบสี่ดอกแบบนี้อ๋อได้ลุ้น scatter ต่อเลยนะลูกพี่นะเออขอสักทีเดี๋ยวแม่สาวทั้งของพี่ยังไงมับมีเจต่อลูกพี่นะยี่สิบเอ็ดบาทมามีต่อลูกพี่นะขอหน้าชมพูช่องสองให้แจ้หน่อยลูกพี่นะ มับโอ้ มั่งไอ้ยังต่อลูกพี่นะขอหน้าชมพูลูกพี่นะเออขอหน้าชมพูก็ได้เจก็ได้ลูกพี่นะมับอ๋อ ไม่มาลูกนะเออจบไปแล้วลูกนะก็ bet เก้าบาทลูกนะจบไปที่เก้าร้อยหกสิบสามบาทลูกนะกำไรมาครึ่งต่อครึ่งลูกนะเออบอกแล้วลูกนะช่วง bonus time แบบนี้ลูกนะ ค่อยๆพูดพี่แจ้ไม่มีใครแย่งพูดโอ้โห น้องทำร้ายจิตใจพี่แจ้ได้ลงคอน้อง <laughs> เออมับกับไปดอกนี้หนึ่งร้อยกับยี่สิบเก้าบาทถือว่ามาดิมับเคด้วยดอกนี้สี่สิบแปดบาทลูกนะสมัครทางไหนจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะลูกพี่นะถ้าจิ้มลิงก์ไม่ได้ลูกนะ add ไปได้เลยลูกพี่นะที่ แอท เอ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งนะลูกพี่นะสมัครฟรีไม่มีเงื่อนไขเริ่มต้นขั้นต่ำที่หนึ่งบาทหนึ่งบาทก็ฝากได้หนึ่งบาทก็ถอนได้ลูกพี่นะฝากถอนไม่ต้องทำ turn นะลูกพี่นะรับรอง wallet ให้แน่นอนลูกพี่นะฝากถอนระบบ auto ภายในสามวินาทีลูกพี่นะมีครบจบในที่เดียวลูกพี่นะเออบอลหวยมวยคาสิโนลูกพี่นะจัดได้จัดลองได้ลองลูกพี่นะเออมีกำไรแล้วให้ถอนให้วิ่งลูกพี่นะได้แน่นอนลูกพี่นะค่ากะหรี่ค่าโสเภณีค่าเหล้าค่าเบียร์ลูกพี่นะเออค่าบาร์โฮสก็ได้นะลูกพี่นะเออก็ช่วงเวลา bonus time แบบนี้ลูกพี่นะจัดได้จัดลองได้ลองลูกพี่นะมีกำไรแล้วให้ถอนให้วิ่งลูกพี่นะเชื่อแจ้และไม่มีผิดหวังกันแน่นอนลูกพี่นะ